สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง LekLoveLand นะคะ จะพาทุกคนมาดูที่ดินใจกลางลาดพร้าวกันค่ะ ตอนนี้นะคะเล็กอยู่ที่นี่เลยค่ะ เล็กอยู่ปากซอยลาดพร้าว เก้าสิบสี่ นะคะ ฝั่งตรงข้ามนะคะ ก็คือบิ๊กซีลาดพร้าวนั่นเอง ขยับขึ้นไปนะคะ ก็เป็นอิมพีเรียลลาดพร้าวค่ะ และจากปากซอยไปนะคะ จะเจอสถานีรถไฟฟ้าสายสีเหลือง สถานี ลาดพร้าว แปดสิบสาม เพียงแค่ สองร้อย เมตรเท่านั้นค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ เล็กบอกเลยนะ จุดเด่นดีมากๆค่ะ ซอยลาดพร้าว เก้าสิบสี่ นี้นะคะ เป็นซอยทะลุค่ะ การสัญจรดีมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าทุกคนจะไปทาวน์อินทาวน์ เลียบด่วน รามอินทรา หรือว่ารามคำแหง สี่แยกเหม่งจ๋าย พระรามเก้า สามารถทะลุได้หมดเลยค่ะ การเดินทางสะดวกสบายมากๆเลยค่ะ เล็กว่าทุกคนอย่ารอช้านะคะ เล็กพาไปดูที่ดินและอาคารแปลงนี้กันเลยดีกว่าค่ะ ไปค่ะ เล็กมาแวะซื้อของนิดๆหน่อยๆค่ะ พอดีว่าที่ดินและสิ่งปลูกสร้างแปลงที่เล็กจะพาไปดูนะคะ ห่างจากจุดตรงนี้เพียงแค่ ห้าสิบ เมตรเองค่ะ ไปตามเล็กไปเลยดีกว่าค่ะ ตอนนี้นะคะเล็กอยู่หน้าอาคารนี้เลยค่ะ อาคารนี้นะคะตั้งอยู่บนเนื้อที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ตารางวา มีหน้ากว้างถึง สี่สิบเอ็ด เมตร ลึก สิบแปด เมตรค่ะ ตัวอาคารนะคะมีขนาด สาม ชั้นครึ่ง ไม่รวมชั้นดาดฟ้าค่ะ มีพื้นที่ใช้สอยถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ตารางเมตร พร้อมทั้งใบอนุญาตก่อสร้างด้วยนะคะ เดิมทีอาคารนี้นะคะทำเป็นออฟฟิศค่ะ แล้วด้านบนชั้นสอง ชั้นสาม ทำเป็นที่สต็อกสินค้านะคะ ซึ่งรากฐานนะคะ การก่อสร้างนะคะ แน่นหนาแข็งแรงมากๆเลยค่ะ และตัวอาคารนี้นะคะ ห่างจากปากซอยลาดพร้าว เก้าสิบสี่ เพียงแค่ ห้าร้อย เมตรเท่านั้นค่ะ ส่วนถนนหน้าอาคารนี้นะคะ มีเขตทางกว้างถึง หก เมตร และเป็นถนนซีเมนต์ด้วยค่ะ และซอยนี้นะคะ ซอยนี้นะคะ ก็สามารถทะลุไปยังเลียบด่วนรามอินทรา ทาวน์อินทาวน์ พระรามเก้า แยกเหม่งจ๋าย และรามคำแหงด้วยนะคะ การสัญจรนะคะ สะดวกสบายมากๆเลยค่ะ เล็กพูดได้เลยนะคะว่าตัวอาคารตัวนี้นะคะ สามารถมาพัฒนาหรือดัดแปลงทำได้หลายอย่างเลยนะคะ เพราะอยู่ในผังเมืองสีเหลือง สามารถทำเป็นที่พักอาศัย โฮมออฟฟิศ โกดังสินค้า หรืออพาร์ตเมนต์ก็ดีนะคะ เล็กว่าทุกคนเราเข้าไปดูด้านในตัวอาคารกันดีกว่าค่ะ